สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีเปรตพระ เมตตาเล่าโดย องค์หลวงปู่แผ่นทอง ครั้งสมัยท่านไปธุดงค์ทางแถบป่าชายแดนทางจังหวัดศรีสะเกษ ท่านเล่าว่า หลวงปู่เนี่ยธุดงค์ไปในป่าดงใหญ่ มีสิ่งลี้ลับอัศจรรย์มากมาย ครั้งหนึ่งไปอยู่จำพรรษาทางชายแดนไทยเขมรเนี่ย มีวัดร้างอยู่ในป่า หลวงปู่จึงจำพรรษาอยู่ที่นั่น เป็นริมเขาอยู่บนเขา แต่มีหมู่บ้าน ชาวบ้านอีกฟากเขาลงไปเป็นชาวเขมรต่ำ พอตกค่ำหลวงปู่ก็นั่งภาวนา เดินจงกรม จิตกำลังเป็นสมาธิ อู้ ลมเดบาดนี่ แรงอย่างขนาด พัดต้นไม้ชายคาปลิวกระจัดกระจายไปหมดเลย เราก็ไม่สนก็เฉยนะ พอสักพักลมหยุด เหม็นสาบเน่ามาเลย แหม เราก็เลยกำหนดจิต สักพักเห็นเป็นเปรตพระตัวสูงใหญ่ นั่งพนมมืออยู่ ต่อหน้าทางจงกรมเรา โถโถโถ มันตัวใหญ่ ร่างกายผอมแห้ง เหม็นเน่า พูดอะไรก็มีแต่ร้อง หลวงปู่เลยถามด้วยจิต เขาบอกว่า โอ๊ย หิวเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน ขอข้าวท่านกินหน่อย หลวงปู่ก็ตอบว่า ไม่มีหรอก เราก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมพระองค์นี้มาเป็นเปรต เขาตอบว่า เขาบวชเป็นพระอยู่วัดนี้ แต่ทำผิดศีลธรรม ด้วยความประมาท พอตายก็ห่วงเงินทองที่เก็บไว้ มาเฝ้าอยู่ที่วัดนี้นานหลายปี ทรมานเหลือเกิน มีพระมาพักที่นี่ แต่เขากลัวหนีหมด เราทราบเลย อืม น่าสงสารแท้หนอ คนหลงทาง หลวงปู่เลยแผ่เมตตาให้ เขาเลยขอถวายเงินทองที่เก็บไว้ หลวงปู่ก็รับแล้วให้ศีลให้พร เขาก็อนุโมทนาบุญด้วย ก็หายไปเลย พอเช้าหลวงปู่เลยไปดูตรงที่เขาเก็บเงิน มีเงินเก่ากับทองคำอยู่จริงๆ แต่มีน้อยๆ นี่แค่ความโลภโกรธ ทำให้มารับกรรมแบบนี้ ไม่ว่าพระว่าโยม ความอยากเอาอยากมีนี้ทำให้ตกในบ่วงกรรมมากมาย เป็นพระยิ่งหนัก ถ้าทำตัวไม่ดี หลวงปู่เนี่ยประสบประการมามากของแบบนี้ เราไม่จับ ถ้าหลวงปู่พูดให้คนอื่นฟังเขาไม่เชื่อหรอก คนสมัยนี้พากันประมาท ขอน้อมก้มกราบแทบเท้าหลวงปู่แผ่นทอง จาคะระโต วัดสะพานดำ ตำบลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยเสียงกล้าว